คนเล่นเป็นมันสิได้ทั้งบนทั้งล่างเลย
ค่ะ
ค่ะปู่
61 กับ 91 เนาะค่ะ
นี่ก็เฮ็ดไว้
มาแล้วใกล้จะมาแล้วใกล้จะมาแล้วนะคะ
เอา เอาอีหยัง
โทรมาเอาตั้งแต่เช้า
ค่ะ
ของปู่แสดงว่าปู่ก็ได้ปล่อยไปหลายช่องเนาะค่ะ
สองช่องละนำประจำแต่หลายปีมาแล้วของ
ค่ะ
ไอ้หยังนนทยาบ่ช่องหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็พอแห้งเท่านั้นหลังซ้ายอันนั้นซ้ายทองไม่ก่อน
ค่ะ ปู่ก็เคยโทรหาเจ๊ตังแม่นบ่ <laughs> เจ๊ตังก็จำบ่ได้จักเบอร์ไผเป็นเบอร์ไผ
โอ้ โทษ
จำบ่ได้ค่ะปู่
แล้ว เพราะไงคำพ้องกะ บางปีเนาะให้บ่น้องเบลไว้ไหมกะให้เพิ่นไปเทื่อนึงได้บางปูถึงได้หลายปูซื้อรถน่ะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ให้เพิ่นไปมัน630มันออกเต็มๆเลยเนาะ ผู้ได้500,000ตอนนั้นก็บอกว่าซื้อรถคันหนึ่ง
ค่ะ
ตอนนั้นมันก็เข้าเลยแหละแต่พอไงคำพ้องเราบ่นำ
อืม
แล้วบอกเขาโทรหาจักเทื่อบัดนี้
ตัวเลขของปู่เนี่ย ปกตินี่จะเป็นจั่งใดมาจั่งใดค่ะปู่เป็นเลขสูตรบ่ค่ะปู่
เลขสูตรเลขสูตรบัด เฮาเลขเทศไว้บัดนี้มันเฮาก็ต้อง เบิ่งของหมู่เข้านำตัวใดมันมาแห้งมันตัวใดมันมาส้นของเฮานะ
ค่ะ
เลขดังมันมาส้นของเฮาบ่
หมายความว่าเป็นเลขสูตรคือปู่เฮ็ดไว้แล้วเนาะค่ะเนาะบัดนี้ปู่ก็
มันสิจับจุดได้ง่ายนะ เนี่ยวิจัยวิจารณ์ก่อน
เบิ่ง
จันมันมั่นใจกับของกูละอย่างอันนี้ให้
หลายเบิ่งหลายสำนักแล้วก็มาเบิ่งมาวิเคราะห์ใส่ตัวเลขของปู่บ่ค่ะ
ว่าเลขเขามันเฮ็ดมามันสูตรมันสิคือกันบ่
แต่ว่าปู่ก็ สามารถวิเคราะห์แล้วก็จับตัวเลขมา ถูกต้องเนาะค่ะ
แต่มันเขาตรงๆเขาตรงๆมานี่
ค่ะ
ตั้งแต่มันออก
ค่ะ
87พุ่นแหละ
จักงวดแล้วค่ะปู่
ที่มันเขาตรงๆมาบ่ได้กลับตั้งแต่87มาก็09เนาะ09ก็มา 20ก็มา
87 09 20
40ก็มาอันนี้6มา06อีก
40 06
มา 46 บัดนี้
09
แต่นี่ก็มาตัวนี้อีกก็ตรงๆอีกถ้าขึ้นบนหมดเลย
46
ค่ะ
ล่างมันก็ลงอยู่ล่างมันจะมาฟันไป61นั่น
งวดนี้ปู่ให้เขาเนี่ยคือตรงๆนี่46เนาะปู่
ออก 91อ่ะ 46ว่ามัดตัวเดียวก็ยังบอกว่าตัวเดียวนี่มาแน่นอนก็ยังว่า100%ยังว่าอยู่
ค่ะ
ปู่ได้วงกลมไว้เด้อค่ะ FC นะคะถ้า บางท่านอาจจะบ่เห็นเนาะ
ตัวใด ตัวใดเน้นเนี่ยผู้สิให้กลับว่าให้เขาเรียบร้อยเลย
มีนาละปู่ให้6446นะคะ764 46 64ซึ่งสิเป็นตัวเน้นเลยเนาะค่ะปู่
แต่สุดหนึ่งนั่นมันตีบ่ได้เขียนให้สุดนั่น ที่62นั่นบ่ได้ให้มันออกต้นอ่ะ
เอาปู่462ก็มีบ่ค่ะ
มีติดหายบอกบ่หมดตัวนั้นแล้วกระดาษก็มีติดแต่ตาแห้งเขาตาแห้งเขาโตดเลยต้องตาแห้ง
โอ
อ๋อ
้
แต่ว่ามื้อนั้น
ต้องนนทยากับเขาโตดเลย
ปู่ให้แต่ 46กับ746เนาะมื้อนั้น
อ๋อ
บ่ได้ให้สุดใหญ่มันนี่สุดใหญ่มันหกหางเลยเหรอวันนี้เริ่มเลย
เพิ่นบ่ได้ให้ตัวนั้น ค่ะ
ค่ะ
หลักร้อยมันมีอยู่
จดตัวเลขบัดนี้พี่น้อง งวดนี้เนาะ
หลักร้อยมันมีอยู่379ด้วยหลักร้อย
อ่ะ
ค่ะ379ค่ะ
379หลักร้อย
บอกเป็นหลักร้อยได้เนี่ย
ค่ะ
มันวิ่งก็วิ่ง2
ค่ะ
กับ 8
วิ่ง2 กับ
2 กับ 8
ดูแต่ด้วยเลข 2ตัวนี่2
8
กับ 8
ค่ะ
ค่ะ
บทบอกว่า2กับมา8เท่านั้นเลย
ตัวเด่นสุดตัวใดครับปู
2สี่เล่นกว่า
อ๋อวงกลม2ไว้
8
ค่ะ
เอาละจับคู่เด้อบัดนี้จับแต่ 3ตัวกันเด้อ
จับ 3 ตัวค่ะปู
ค่ะ
982 928
982 928 ปูกลับให้เรียบร้อย
ก็ เอาตัวเดียวเลยเอา928เลย
อ๋อ วงกลมไว้928ค่ะ
เอาตัวเดียวเลยแล้วก็
วงกลมไว้ 928
ค่ะ
908
908
ค่ะ
927
ค่ะ
927
728
ค่ะ
728
708
ค่ะ
708
ตัวนี้327
327
327
3เสียวอยู่หางเดียวตัดเอาหางเดียว3มันไม่ค่อยเด่นไปได้
ค่ะ
หลักร้อยมันหลักร้อยมันก็ว่าเก้าเต็มเต็มเลยแหละ
ค่ะ
อีก2ตัวเด้อบัดนี้
ค่ะ
อันนี้ค่ะออก เพราะว่าเพิ่นเอาตัวเดียว
2 ตัว
ตอน 3ตัวปูเดี๋ยวทวนใหม่ก่อน3ตัวนี้มี928
และ
908 927 728 708 327อันนี้ถูกอยู่บ่คะปู
708มีบ่
มีค่ะ
มีค่ะ
คือละ6คู่น่ะ
ค่ะถูกแล้ว
จ้ะ
คู่สุดท้ายมันสิ3
27
327คู่สุดท้ายมันน่ะ
327
ค่ะ
ค่ะ3ตัวนี้ให้วงกลมตัวใดปู
เดี๋ยวให้ลง2ตัวก่อน
ค่ะ
2 ตัว
3ตัวเลยลักเก้าตัวไหนติดเก้าไว้ให้หมด
ค่ะ
มุฮอดโค้งสุดท้าย แต่เหลือเบิ้งแล้วจะไป เล่นให้คู่เดียวนะ
ค่ะ
2ตัว
2
28
68
28 28
เนี่ย28 โหบ่ดีพี่น้องขอโทษหลายๆค่ะ
28ค่ะ
28 08
08ค่ะ
27 07
2707
2707ค่ะ
ตัวกันมัน05กับ04 07สามหางตัวกันมัน
0504
07
ตกกัน
สองทวนสองตัวใหม่นะปู่
แต่ 27 07แล้วก็28 08
27 08แล้วก็28ตัวกันปู่
05 04 07
อ๋อโอเคถูกต้องแล้ว อ่ะ ครบแล้วค่ะปู่ บัดนี้เอา
แต่เลขสาม เลขสามหางติด เลขติดสองแล้วเอาไว้ให้หมดเด้อ
ตัวใดที่ติดสองเนี่ยคือวงไว้ให้หมดบ่ค่ะ
วงไว้
อ่ะ
เลย
วงกลมไว้ตัวไหนที่ติดสอง จะเป็นตัว
แต่ติดศูนย์บัดสิวงกับวง08จะไปวง07
08 ทั้งสองตัวค่ะ
ติดศูนย์เนี่ยไว้คู่หนึ่ง
ก็เป็นหมดสุดตัว <laughs> ปู่คันวงก็เป็นหมดสุดตัวแล้วค่ะสามตัว
ว่านี่นะ ติดศูนย์นี่วงไว้แต่080ตัวเดียวพอ
อ่ะวงไว้
และโค้งสุดท้ายคือฟันให้ตัวเดียวโดโดเลยบัดนี้
ค่ะ
ตัวเดียวโดโดกลับให้พร้อมโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายนี่ให้รอบ่ปู่
แต่ว่าวันที่10กว่านี่ก็โทรมาโลด
อ๋อค่ะ
แล้วเขาวัดช้าแล้วนะ
ค่ะ คันว่าปู่พร้อมก็โซ่เบอร์มาแน่ค่ะเดี๋ยวจะโทรกลับคันว่าสิพร้อม ปล่อยน่ะไหมค่ะ
พร้อม ให้
โชว์เบอร์มาเจ๊ตังสิเห็นเบอร์ในเครื่องแล้วก็จะโทรกลับค่ะ
ให้วิจัยวิจารณ์คักๆก่อน
ค่ะ ให้เอาตัวเลขมาพิจารณาซะก่อนเนาะค่ะปู่ให้ปู่พิจารณาเอาแคนแคน
จะฟันตรงไหน
แกนแกนเลย
เอาตัวเดียวคือวงหันแหละ
ค่ะ เพราะว่า
วงหันที่ฟันสามตัวก็ถือฟันสามตัวก็ฟันเอาหลักเจ็ดเนาะ
ค่ะ
ที่ได้หลักสอง
เสียดาย
หลักสี่บ่เอา
งวดต่อไปนี่ขอให้แตกสามตัวเด้อปู่
แตกมานอนเนี่ย
ค่ะ ปู่เสือนะคะปู่เสือ
รับ
สายเขมร
สายเขมร
รับสายเขมรเนาะปู่
ก็นั่นแหละ
ค่ะ
ต้องอันนี้เนาะ แต่ก็นี่ แต่ให้น้องเบลให้มาพอให้ห้านี่ตั้งแต่หลานเราย่างเขาเป็นเดี๋ยวอยู่ในเปรมันแล้ว
ค่ะปู่
ประจำมาครับ
อืม
ตั้งแต่ปี52 53เราไปคอยบ่
ค่ะ
ทวนเบิ่งงม
อ่ะทวนตัวเลขให้ FC เบิ่งนะพี่น้อง
บนล่างได้บอกเขาไปบนล่างเลย
อ่ะสำหรับตัวเลขเอาเปอร์เซ็นต์อ่านตัวเลขให้ FC กับ ปู่ฟังใหม่
ค่ะ สำหรับสามตัวเนาะค่ะเนาะ จะมี 928
ค่ะ
908
ค่ะ
927
ค่ะ
728
ค่ะ
708
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ 327
ค่ะ
ค่ะ สองตัวเนาะค่ะ 28
ค่ะ
08
ค่ะ
27
ค่ะ
07
ตัวกัน
กัน 05 04 และ 07
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ตัวเน้นที่ปู่บอกว่าให้วงไว้
ติดแล้ว เลขติดสองนี่มีเท่าใดใส่โลด เลขติดสอง
เลขติดสองมีเท่าใดใส่โลดบ่ปู่
สี่คู่ส่วนตัว อย่างหลาย
เลขติดสองจะมีอยู่ 928 927 728 327 จะมีแค่สี่หางเท่านั้นสำหรับเลขติดสอง ส่วนตัวรองนี่จะเป็น 908 แล้วก็ 708 เนาะปู่เนาะ สำหรับเลขวิ่งนี่ก็คือวิ่ง
วิ่งสอง
วิ่ง
แปด สองกับแปด
8 กับ 2 จะเน้นที่ 2 แสดงว่าปู่จะเน้น 2 มาหลักสิบ แล้วก็เน้น 2 เน้น 2 วิ่ง 2 แต่ว่าให้รอโค้งสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวรอปู่โชว์เบอร์มาก่อน เดี๋ยวค่อยโทรกลับ
โค้งสุดท้าย
ค่ะ ส่วนเลขสองตัวนี่ เลขล่างนี่จะเน้นไปที่ 08 เนาะปู่เนาะ
กะกาเบิ่งก่อน เดี๋ยวให้อันนี้ก่อน
รอดูโค้งสุดท้ายอีกทีหนึ่ง
ศูนย์นี่บัดมา บัดมันเข้ามันสิลงล่าง มันบ่ขึ้นบนดอก
อ๋อ แสดงว่าล่างนี่จะวิ่งศูนย์เนาะปู่
แต่อาตมาบ่ให้เล่นแบบนั้น อาตมาเล่นบนล่างไปเลย
อ๋อ ไม่ แต่ว่าเอฟซีก็อย่าลืมพี่น้อง เพราะว่าถ้า
บัดผู้ใดเล่นล่างอะ
ค่ะ ต้องไปกลับบนล่างเนาะ
เออ
ค่ะ เอา คันซั่นก็สิ
กันบนไว้แน่ เล่นล่างกันบนไว้แน่ บัดหนักบนก็กันล่างไว้แน่จ้ะ
ค่ะปู่ คันซั่นแอดมินเจ๊ตังแล้วก็ทีมงานก็สิขอรบกวนปู่แต่เพียงเท่านี้นะคะเนาะ
จ้า จ้า
สาธุ สาธุค่ะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อโยม
สาธุ
สาธุเด้อปู่เด้อ สำหรับตัวเลขแนวทางของปู่เสือนะครับ สำหรับแนวทางสามตัว
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ